มาจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ <laughs> ตลาดลาว ตลาดสด วัดศรีมงคลค่ะ ตอนเช้านะจ๊ะ แม่ค้ามาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ โอ้ย ถุงรวง มีผักผลไม้
เอาอย่างซอย
<laughs> ไปสอยดาวนี่ด้วยจ้า พี่น้องจ้า
โอ้ยค่อยได้มาแล้วเนี่ย
ได้อะไร
ได้สอยดาวนั่นน่ะ ได้ผ้าพันคอ
ได้
ได้หลุยไปตอง
ลุยออกแล้วเตี๋ย
ยังไม่ออกค่อยก็พูดไปแล้ว
ห่วย ไม่ได้ซ่อนนะ ไม่ได้ซ่อนนะ แต่จำไม่ได้ว่าเบอร์อยู่ไหน
สบายดี
สบายดี
ถ่ายหัวปักกะ
ร้านมาจากไหนจ๊ะเฟซ YouTube เด้อ
YouTube โอเค
ได้บ่
ได้
โอเค มาจากไหนจ๊ะ อ๋อ อยู่ในสตราสบูร์กเนาะ อันนี้แม่ค้ารันเดาแมนบอ <laughs> ขายดีบ่ เรื่อยๆเนาะ อ๋อ
ตามรถไหน
วันนี้ ขายดีเป็นในน้ำเทท่านะจ๊ะ
ไม่เป็นไรพี่ก็สั่งขนมแล้ว
บายเธอ ขายดีไหมจ๊ะ
จ้าขาย
อุ้มไปไหน โอ้เตี๋ย
พักผ่อนนะเนาะบิ๊กบอสต้องพักผ่อน
จ้า มีพนักงานขายดีแล้ว <laughs> วาซานนี่นะคะ มีอะไร ปลาร้าตัวเป็นๆนะจ๊ะ อุ้ยไปตัวโตๆนะจ๊ะ ปลาร้าตัวเป็นๆพอนะ ตัวโตๆจ้าแคบหมู มีกล้วยฉาบ สวัสดีจ้า มกหน่อไม้เนาะนี่เนาะฮือซุป
หน่อไม้แมน
มาจากไสจ้า มาจากไสเนาะ
มาเตสแวน
อุ้ย60ลักก็
แมน
มาจากสแวนนะจ๊ะ อันนี้มีกะทินะนี่น่าจะใช่
อันนี้ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยา โอ้ชุดเท่าไหร่จ๊ะ น้ำยาปลา ขนมจีนน้ำยาปลาจ้า ซาลาเปาก็มีนะคะ ของหวานเด้อ ของหวาน ของหวานดับคาว <laughs> แม่ค้ากันเอง อันมันแก้วก็มา อันนี้มาจากอันนั้นลียองเนาะ เมนบ่ ร้านนี้มาจากไหนลียง
มาจากลิยงนะมันแต่
ลียงเนี่ยแม่ล่ะ อ๋อเบิ่งบักพริกเด้อพี่น้องเขียวขาว ผักงาม มีหอดเครื่อง มีเครื่องน้ำนะจ๊ะมีเครื่องค่ะผ้าถุงผ้าสบายนะจ๊ะ อันนี้นี่ไม่ต้องบอกเด้อว่าอะไรนี่ใครไม่รู้นี่ก็ บ่รู้สิว่าจังไดละ ตลาด ปีอะไรเอ่ยมี5 สี
ใช่ไหมหนึ่งสองสามมีเสียงตัวนี้นะหนึ่งสองสามสก็วะ
ลูกชิ้นกับมี่นะคะทำเองกันนะคะแถวนี้เนาะ ก็ทำกันเองเนาะ มาดูเด้อพี่น้อง อันนั้นก็ของ คล้ายๆกันอันนี้ก็คือตลาด เอาไปใส่ละ อันอยู่กับพี่จักรินก็ อันนั้นให้เอ้ยแขกโทษได้ละเมื่อคืน เพิ่นน่ะนะคิดว่าของเพิ่นเพิ่นใส่กระเป๋าไป แล้วเพิ่นบอกว่าบ่รู้มาอยู่ในกระเป๋าเขาได้จังไดวะเนี่ย กับเพิ่นก็บ่มีไผมันมีกันสองคน อันนี้น้องไม้สุโอ้ยแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กนะจ๊ะเด้อร้านพี่คำนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้หมกหมู ไส้อั่วไส้กรอก ไส้กรอกถุงเท่าไหร่พี่คำ
13
13 กิโลหนึ่ง13 ยูโรนะคะมาเด้อมาเด้อ
บ่หลาย
เอามาไม่เยอะของมาไม่เยอะวันนี้ พี่น้องปารีสลงแล้วก็เมดละ ปลาทูตัวละโตนะคะ ปลาทูตัวใหญ่ๆมาจากร้านพี่หวานแสนสวยนะคะปลาทูเค็มก็มีค่ะ
มาไปดูเค็ม
ปลาทูขาด ไปสอยดาวแล้วยัง
ยังจักหน่อยก่อนให้ผัวมาก่อนให้ผัวไปซอยเดี๋ยวเราไม่มีลูกสุกไม่ได้
มันมีส่งไม่หลับถ้าเอาผ้าถุงมาเติมอีก6-7 ถุง
อันนี้แก
ไปเด้อ
นี่ซุย
<laughs> พี่หวานไม่ได้ลุ้นเลขทองใช่ไหม
ไม่
ว่าโชคดี
พี่ใช่ไหมพี่นาใช่ไหม
ใช่
หัวใหญ่นะ
อ๋อ จ้ะ ให้หมวยใหญ่เช็คให้พี่เด้อโอเค สอยดาวนะจ๊ะร้านสอยดาวโอเคจ้า อันนี้ไม่ตัดต่อได้จ้ะเด้อวัดศรีมงคล นะคะ วัดศรีมงคลเนาะฝรั่งเศสนะจ๊ะ ฝรั่งเศสเด้อบ่แม่นหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ ไปละ เข้าวัดแล้วค่ะ เข้าวัดแล้วค่ะย่างตลาดแล้วก็เข้าวัดเนาะอันนี้ของมาจากมาทำโรงทานนะคะ อันนี้เครื่องตักบาตรเนาะ
เอาแล้วบอก
เอาใส่ ยัง แล้วมาแล้วก็
แล้วมาจะโดนดิ
ยังบ่ทันได้เข้าไป
ยังไม่ได้เข้าเหรอ
<laughs> จอดรถแล้วก็ถ่ายคลิปมานี่ โอ้ย พระอาจารย์ กลับเข้าไปฮับหมู่ในเยอรมัน แล้วก็ค่อยกลับมา บ่ได้ตื่นสาย <laughs> ไม่ต้องไปขนบุญ ขนคน ขนบุญ มาจ้า มาแล้วค่ะ สอยดาวสาวดอย ไหนพี่แจ๊กกะลินน่ะ อยากหยิกคนเด้ <laughs> เฮ้ย <laughs> เงือด ทานไข่นานๆ หน่อย คุณนายแม่ก็มานะจ๊ะ นั่งอยู่กับไฮซุ่งแหละดีแล้ว เปิดขึ้นอีกหน่อยก็ได้
โอ้ย แต่เช้าแต่เที่ยงพุ้นแหละ ลุกแต่ 4 โมง 2 โมง 3 โมง
อันนี้นะคะของเราเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องที่มาร่วมทำสอยดาวแล้วก็มาร่วมสอยนะคะ ก็จะมีคุณแม่สาวิตรีนะคะ คุณพี่จักรินนะคะ แล้วก็อีกหลายคนนะคะ เจ้าของนี่แหละ แล้วก็พี่แดง <laughs> ก็พี่แดงด้วยนะคะ กัญญาโดนนะคะ แล้วก็มนทิตาเบียร์ไวเลอร์นะคะ ที่ได้บริจาคข้าวของเครื่องใช้นะคะ แม่ใบนะคะ เจ้าภาพกฐินนะจ๊ะ พี่มงคุณ พี่มง อะไรนะ มงคลมณีรัตน์นะคะ ชัยสนหรืออะไรเนาะ นามสกุลจำบ่ได้ ขออภัยนะจ๊ะแม่จ๊ะ สบายดี หลับดีบ่เมื่อคืน
นอนบ้านแล้ว กินยาพอ
สุดยอดจ้ะจ้ะ โอเคนะคะ แล้วก็จะมีผ้าป่านะคะ มาจากหลายที่นะคะ นี่ยังไม่มาเสียบต้นนะคะ จากปารีสนะคะ จากเมืองสตราสบูร์กำลังนี่นะคะ พระครู ก็มีบูชาปฏิทินนะคะ ปฏิทินไปปีหน้าเนาะ 5 ยูโรนะคะ หาเงินเข้าวัดเด้อ พี่น้อง ครูบาเช็คแล้ววะ ตรงกันอยู่บ่ วันเดือนวันที่วันนั่นน่ะ คือปีที่แล้ว คือปีที่แล้วบ่ได้เด้ ปีที่แล้วน่ะ ปฏิทินลาวน่ะ เอาบุญวันนี้ ปฏิทินไทยเอาวันนี้ มันไม่ตรงกัน
ถามผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
ต้องเช็ค
อาตมามาแต่ผู้
ปฏิทินน่ะ เช็ควันใส่กันละบ่ ปฏิทินไทยกับปฏิทินลาวซั่นดอก
มันแมทกันแล้ว
แมทแล้วเนาะ ย่านแต่สิบ่แมท
คอนเฟิร์ม 100%
บูชาผ้ากฐินนะคะ ปีนี้ผ้ากฐิน 50 ยูโรจ้า นี่เนาะแล้วก็ ชุดอัฐนี่เท่าไหร่10 ยูโรนะคะอัฐบริขารนี่10 ยูโรนะคะ ผ้าไตร50นะจ๊ะ นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวบอกหมายเลขเขา
หมายเลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ที่บูชาไว้แล้วนะคะ
อันนี้อ่ะหวย
เอาหัวเดี๋ยวเอาให้พี่ไปถึงกระป๋องก่อน
เจ้าของเองก็ต้องใจอีกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ของร่วงค่ะของร่วง โอเคจ้ะเดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะคะ
ทุกในตอนนั้น